สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ที่เคยนิ่ง ๆ มาพักใหญ่ ตอนนี้กลับมาร้อนระอุขึ้นอีกครั้งนะคะ จากจุดที่ดูเหมือนจะเป็นแค่การปะทะกันเล็ก ๆ แต่ตอนนี้มันกลับลุกลามไปไกลมาก ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างในแบบที่เราอาจจะคาดไม่ถึงเลยค่ะ
ใช่ครับ แล้ววันนี้เราจะมาลองปะติดปะต่อภาพใหญ่ของเรื่องนี้กันดู จากข้อมูลที่หลากหลายมาก ทั้งรายงานประเมินความเสียหายทางเศรษฐกิจที่ตัวเลขน่าตกใจเอ่อบทวิเคราะห์ภูมิรัฐศาสตร์จากสถาบันต่างชาติ ไปจนถึงสงครามในโซเชียลมีเดีย และที่สำคัญเลยคือ ความพยายามทางการทูตที่เพิ่งจะมีจุดพลิกผันไปเมื่อวานนี้เองครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือการพาไปสำรวจเรื่องนี้ให้ลึกกว่าพาดหัวข่าวทั่วไป เราจะค่อยๆมาดูกันทีละชั้นเลย ตั้งแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับปากท้องของคนธรรมดาธรรมดา ไปจนถึงเกมการเมืองที่มันซับซ้อนระหว่างประเทศ เพื่อหาคำตอบว่าจริง ๆ แล้วเบื้องหลังทั้งหมดเนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ เริ่มกันที่คำถามแรกที่เรียบง่ายที่สุด แต่ผลกระทบกับมหาศาลเลยนะคะ เกิดอะไรขึ้นเมื่อด่านชายแดนถูกปิด เหตุการณ์ล่าสุดมันปะทุขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากเหตุลอบวางทุ่นระเบิด จนนำไปสู่การที่ไทยประกาศปิดด่านชายแดนทั้งหมด สิบแปด จุด
ครับแล้วตัวเลขความเสียหายที่ตามมาก็รุนแรงกว่าที่หลายคนคิดมากเลย อ้างอิงข้อมูลจากกรุงไทยคอมพาสนะครับเขาประเมินว่าการปิดด่านครั้งนี้สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจโดยรวมสูงถึงประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทต่อเดือน
เดี๋ยวนะคะ เดือนละ หมื่นเจ็ดพัน ล้านเลยเหรอคะ ตัวเลขนี่มันมหาศาลมากเลยนะ นี่ไม่ได้กระทบแค่ธุรกิจใหญ่ๆ ใช่ไหมคะ แต่หมายถึงคนตัวเล็กตัวน้อยตามชายแดนด้วย
ถูกต้องครับ กระทบลงไปถึงรากหญ้าเลย ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ผลกระทบเนี่ยมันจะมาหลักๆ สาม ทางด้วยกัน ทางแรกที่โดนเต็มๆและหนักที่สุดคือการค้าชายแดนครับ แค่ส่วนนี้ส่วนเดียวก็เสียหายไปแล้วประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันสิบเอ็ด ล้านบาทต่อเดือน คือต้องเข้าใจก่อนว่าการค้าชายแดนของเรากับกัมพูชา มีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งหรือ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ของมูลค่าการค้ารวมทั้งหมดเลยนะครับ
แล้วมีจุดไหนที่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางของความเสียหายบ้างไหมคะ
มีครับ ด่านที่โดนผลกระทบหนักที่สุดแบบเทียบไม่ติดเลย คือด่านอรัญประเทศจังหวัดสระแก้ว ที่เดียวก็เสียหายไปแล้ว แปดพันหกร้อยหกสิบสาม ล้านบาทต่อเดือนครับ
โอ้โห พอพูดถึงอรัญญประเทศที่เดียว แปดพัน กว่าล้าน ภาพมันชัดขึ้นมาเลย นี่มันไม่ใช่แค่บริษัทขนส่งใหญ่ ๆ แล้วล่ะสิคะ แต่มันคือพ่อค้าแม่ค้าในตลาดโรงเกลือ คนขับรถส่งของ แบบนี้เศรษฐกิจของทั้งเมืองแทบจะหยุดชะงักเลยสิคะ
ใช่เลยครับ มันเป็นแบบนั้นเลย ส่วนสินค้าที่เป็นรูปธรรม ถ้าเป็นฝั่งส่งออกของเราที่ไปกัมพูชาก็จะเป็นพวกเครื่องดื่ม ชิ้นส่วนรถจักรยานยนต์ สินค้าพวกนี้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งออกผ่านชายแดนทั้งนั้น ส่วนฝั่งนำเข้าที่น่ากังวลก็มีพวกพืชผัก แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลยคือมันสำปะหลังครับ
เรื่องมันสำปะหลังนี่น่าสนใจมาก คือเราพึ่งพากัมพูชามากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เยอะมากครับ ปกติไทยนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาปีละเป็นล้านล้านตันเลย เพื่อป้อนเข้าโรงงานอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปและอาหารสัตว์ของเรา การปิดด่านนานๆเนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาขาดแคลนวัตถุดิบอย่างรุนแรงได้เลยครับ
เท่ากับว่าผลกระทบมันเป็นลูกโซ่ไปหมดเลยนะคะ ปิดด่านค้าขายไม่ได้ วัตถุดิบขาดแคลน นั่นแค่ช่องทางแรก แล้วช่องทางที่สองล่ะคะ
ช่องทางที่ สอง คือการท่องเที่ยวครับ ประเมินความเสียหายไว้ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทต่อเดือน อันนี้แบ่งเป็น สอง ส่วนครับ คือรายได้ที่หายไปจากนักท่องเที่ยวกัมพูชาที่ข้ามมาฝั่งไทยไม่ได้ กับรายได้ที่หายไปจากการที่นักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติ ไม่กล้าเดินทางไปยัง สี่ จังหวัดชายแดน นี่ยังไม่นับรวมการที่ต้องปิดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญอย่างปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายด้วยนะครับ
ค้าขายก็ไม่ได้ ท่องเที่ยวก็ซบเซา แล้วเรื่องแรงงานล่ะคะ ดิฉันว่าอันนี้น่าจะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่สุดเลย
เป็นประเด็นที่น่ากังวลที่สุดในระยะยาวเลยครับ ตอนนี้ผลกระทบอาจจะยังไม่ชัดเจนมากนัก แต่ถ้าสถานการณ์บานปลาย จะกระทบธุรกิจไทยกว่าร้อยบริษัทที่ลงทุนในกัมพูชา แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ คือ แรงงานกัมพูชาในไทยที่มีอยู่กว่า หนึ่ง ล้านคน ถ้ามีการดึงแรงงานเหล่านี้กลับประเทศเมื่อไหร่ ภาคก่อสร้าง เกษตรกรรม และค้าปลีกของไทยจะเจอปัญหาหนักแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อนแน่นอนครับ
พอเห็นตัวเลขความเสียหายมหาศาลขนาดนี้มันทำให้ต้องย้อนกลับมาถามคำถามสำคัญเลยว่า แล้วทำไมทำไมต้องปล่อยให้เรื่องมันบานปลายมาถึงจุดนี้ด้วย มันต้องมีอะไรมากกว่าข้อพิพาทเรื่องเขตแดนธรรมดาธรรมดาแน่นอนค่ะ
ถูกต้องครับ และนี่คือจุดที่เราต้องมองเข้าไปสู่ชั้นที่ สอง คือเรื่องเกมการเมือง บทวิเคราะห์จากสื่อต่างประเทศหลายสำนัก ชี้ตรงกันว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของผู้นำเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำคัญ นักวิเคราะห์หลายคนมองว่า จุดเปลี่ยนคือคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ส่วนตัวระหว่างนายกรัฐมนตรีแพทองธาร กับอดีตผู้นำกัมพูชาฮุนเซนที่ถูกปล่อยออกมา ซึ่งอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระดับครอบครัวที่เคยแน่นแฟ้นต้องพังทลายลงครับ
แค่คลิปเสียงสนทนาส่วนตัวเนี่ยนะ จะเป็นชนวนให้เกิดเรื่องใหญ่โตระดับปิดชายแดนได้เลยเหรอคะ หรือว่ามันเป็นแค่ฟางเส้นสุดท้าย
น่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าครับ มันเป็นตัวจุดชนวนความไม่ไว้วางใจที่มีอยู่เดิม ศาสตราจารย์ซาชารีอบูซา นักวิชาการด้านความมั่นคง วิเคราะห์ไว้น่าสนใจมากครับว่า ผู้นำทั้งสองฝ่ายอาจกำลังได้ประโยชน์จากการสร้างความขัดแย้งในระดับต่ำๆแบบนี้ เพื่อเป้าหมายทางการเมืองภายในประเทศของตัวเอง ฝั่งฮุนมาเน็ตก็ต้องการสร้างภาพลักษณ์ผู้นำที่แข็งแกร่ง ส่วนในไทย กลุ่มอำนาจเก่าก็อาจใช้สถานการณ์นี้เป็นเครื่องมือโจมตีรัฐบาลได้เช่นกัน
แต่มีอีกประเด็นในบทวิเคราะห์ชิ้นเดียวกันนี้ที่น่าสนใจและน่าตกใจมาก คือเขาชี้ว่านี่อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องดินแดน หรือศักดิ์ศรี แต่เป็นเรื่องธุรกิจสีเทาด้วย
ใช่ครับ และนี่อาจจะเป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยก็ได้ ศาสตราจารย์อบูซาชี้ให้เห็นว่า การที่รัฐบาลไทยเริ่มเดินหน้าปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์อย่างจริงจังในช่วงที่ผ่านมา และโดยเฉพาะการเข้าจับกลุ่มบุคคลสำคัญอย่าง กกอาน ที่สื่อต่างชาติเรียกว่าเป็น Godfather แห่งปอยเปตและมีความเชื่อมโยงลึกซึ้งกับชนชั้นนำของกัมพูชา มันอาจจะไม่ใช่การปราบปรามอาชญากรรมธรรมดาครับ
เดี๋ยวนะคะ ถ้าดิฉันเข้าใจไม่ผิดบทวิเคราะห์นี้กำลังจะบอกว่า สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติของไทย จริง ๆ แล้วมันคือการไปเหยียบตาปลาหรือตัดท่อน้ำเลี้ยงของกลุ่มอำนาจในกัมพูชาโดยตรงเลยเหรอคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ มันอาจถูกมองว่าเป็นการสร้างแรงกดดันทางการเงินโดยตรง ต่อตระกูลฮุนและเครือข่ายเลยทีเดียว ยังไม่นับนโยบายผลักดันคาสิโนถูกกฎหมายของไทยอีก ซึ่งถ้าเกิดขึ้นจริง ก็จะส่งผลกระทบโดยตรงต่อรายได้มหาศาลที่กัมพูชาเคยได้รับจากธุรกิจนี้มาตลอดครับ
โอ้พอโยงเรื่องธุรกิจสีเทาเข้ามานี่ภาพมันเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ จากเรื่องชายแดนกลายเป็นเรื่องผลประโยชน์มหาศาลที่มองไม่เห็น แล้วเรื่องนี้มันส่งแรงกระเพื่อมไปในระดับภูมิภาคยังไงบ้างคะ โดยเฉพาะกับบทบาทของอาเซียน
มันกำลังท้าทายอาเซียนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเลยครับ สถานการณ์นี้กำลังทดสอบหลักการที่เรียกว่าวิถีอาเซียน หรือ ASEAN Way อย่างหนัก
พอพูดถึงวิถีอาเซียนช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าหลักการนี้มันคืออะไร แล้วการที่กัมพูชาเลือกจะนำเรื่องนี้เข้าสหประชาชาติมันสวนทางกับหลักการนี้ยังไง
ท้าทายหลักการพื้นฐานของกลุ่มอย่างรุนแรง ที่น่ากังวลกว่านั้นคือความเสี่ยงที่ความขัดแย้งนี้จะดึงมหาอำนาจเข้ามาแทรกแซงสหรัฐซึ่งใกล้ชิดไทย และจีนซึ่งใกล้ชิดกัมพูชา เราต้องไม่ลืมบทเรียนจากสงครามชายแดนกัมพูชาเวียดนามในอดีต ที่สุดท้ายกลายเป็นสงครามตัวแทนของมหาอำนาจ นี่คืออันตรายหากอาเซียนจัดการปัญหาในบ้านตัวเองไม่ได้ครับ
นอกจากการเผชิญหน้ากันที่ชายแดนจริง กับเกมการเมืองในห้องแอร์แล้ว มันยังมีสมรภูมิอีกแห่งที่ร้อนระอุไม่แพ้กันเลย ก็คือบนโลกออนไลน์ใช่ไหมคะ
ดุเดือดมากครับ ข้อมูลจาก The Active เขาไปวิเคราะห์การต่อสู้ของสองแฮชแท็กหลักไว้น่าสนใจมาก แฮชแท็กแรกคือ แฮชแท็กไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ซึ่งโปรโมทโดยกองทัพได้รับความสนใจถล่มทลาย ยอด engagement สูงถึง สิบสี่จุดสาม ล้าน สะท้อนกระแสชาตินิยมการสนับสนุนทหาร
เดี๋ยวนะคะ ยอด engagement สิบเอ็ด ล้านเหรอคะ แล้วมีเรียกร้องให้ทหารทำรัฐประหารด้วยเหรอคะ จากประเด็นชายแดนเนี่ยนะ มันไปถึงขั้นนั้นได้ยังไง
ใช่ครับ มีความเห็นส่วนหนึ่งที่ไปไกลถึงขั้นนั้นเลย สะท้อนว่าประเด็นนี้ถูกใช้เป็นเครื่องมือปลุกปั่นทางการเมืองภายในอย่างได้ผล ส่วนอีกฝั่งหนึ่งคือแฮชแท็กสันติสู่ชายแดน ที่รณรงค์โดยภาคประชาชน ถึงแม้ยอด engagement จะน้อยกว่ามาก แค่ประมาณ สี่จุดแปด แสน แต่ก็สะท้อนเสียงที่แตกต่างออกไป คือการต่อต้านการใช้กำลังทหาร การเน้นย้ำว่าชีวิตมนุษย์สำคัญกว่าเขตแดน และการเตือนถึงอันตรายของโฆษณาชวนเชื่อ หรือ propaganda ครับ
น่าสนใจนะคะที่แฮชแท็กสองอันนี้มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนรอยร้าวลึกๆในสังคมเราเลย คือมีทั้งฝ่ายที่มองว่านี่คือเรื่องของศักดิ์ศรีชาติ อธิปไตยที่ยอมไม่ได้ กับอีกฝ่ายที่มองว่าชีวิตคนสำคัญกว่าเส้นเขตแดน เป็นสองขั้วที่ดูเหมือนจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
เป็นภาพสะท้อนที่ชัดเจนมากครับ
โอเคค่ะ หลังจากที่เราเห็นความขัดแย้งมันลุกลามไปในทุกมิติแล้ว มาถึงจุดที่หลายฝ่ายพยายามจะเข้ามาดับไฟกันบ้าง มีความคืบหน้าอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
มีความพยายามครั้งสำคัญเกิดขึ้นครับ คือการลงนามในข้อตกลงหยุดยิงที่กรุงกัวลาลัมเปอร์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีสหรัฐอเมริกาและมาเลเซียร่วมเป็นสักขีพยาน สาระสำคัญคือการยุติการใช้กำลัง จัดตั้งทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ เอ โอ ที เข้าไปในพื้นที่ ถอนอาวุธหนัก และกลับไปใช้กลไกทวิภาคี
ทีมผู้สังเกตการณ์อาเซียนหรือ เอ โอ ที ที่ว่านี่เขามีอำนาจหรือบทบาทอะไรบ้างคะ คือเข้าไปดูเฉยๆ หรือสามารถบังคับใช้ข้อตกลงได้
ด้วยหลักการแล้วบทบาทของ เอ โอ ที คือการสังเกตการณ์และรายงานข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความไว้วางใจและลดความตึงเครียด ไม่ได้มีอำนาจในการบังคับใช้โดยตรงครับ ซึ่งฟังดูเหมือนทุกอย่างกำลังจะคลี่คลายไปในทางที่ดีใช่ไหมครับ แต่ว่าเรื่องมันเพิ่งจะมาพลิกอีกรอบครั้งใหญ่เมื่อวานนี้เองครับ
อ้าว เกิดอะไรขึ้นอีกคะ ทำไมอยู่ๆถึงมาระงับข้อตกลงกัน
เมื่อวานนี้วันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รัฐบาลไทยได้ประกาศระงับการบังคับใช้ข้อตกลงหยุดยิงเป็นชั่วคราวครับ เหตุผลที่ให้คือมีทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากเหตุทุ่นระเบิดอย่างต่อเนื่อง ซึ่งฝ่ายไทยมีหลักฐานและเชื่อว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ถูกวางขึ้นใหม่อย่างจงใจ หลังจากที่มีการลงนามในข้อตกลงไปแล้ว
การกระทำแบบนี้มันเท่ากับเป็นการทำลายความไว้วางใจที่เพิ่งจะสร้างขึ้นมาจนหมดสิ้นเลยสิคะ แล้วท่าทีของไทยหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรต่อไป
ท่าทีของไทยตอนนี้แข็งกร้าวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ มีการเตรียมยื่นเรื่องให้มีการจัดตั้งภารกิจตรวจสอบข้อเท็จจริง ภายใต้อนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดระหว่างประเทศ หรือสนธิสัญญาออตตาวา ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงนี่จะเป็นการใช้กลไกนี้เป็นครั้งแรกในรอบ ยี่สิบเจ็ด ปีของอนุสัญญาเลยนะครับ เป็นการยกระดับเรื่องนี้ขึ้นสู่เวทีโลกอย่างเต็มตัว
การที่ไทยยกระดับเกมไปสู่เวทีโลกแบบนี้ มันเกี่ยวข้องกับการที่สหรัฐพยายามเข้ามาเป็นคนกลางก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะ รู้สึกเหมือนมีความไม่พอใจอะไรบางอย่างอยู่เบื้องหลัง
เป็นข้อสังเกตที่ดีครับ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าประธานาธิบดีทรัมป์ได้โทรศัพท์ถึงผู้นำทั้งสองฝ่าย และใช้เรื่องข้อตกลงทางการค้าเป็นเครื่องมือต่อรอง ซึ่งผู้เชี่ยวชาญอย่างเกรกอรี โพลิงก็ออกมาเตือนว่ามันเป็นดาบสองคมมาก คือการใช้การค้ามาบีบ แม้จะทำให้เกิดการเจรจาเร็วขึ้น แต่ถ้าสุดท้ายทั้งสองประเทศยอมหยุดยิง แต่กลับไม่ได้ข้อตกลงการค้าตามที่หวัง ก็อาจจะรู้สึกเหมือนถูกสหรัฐหักหลังได้ครับ
ก็ตรงกับที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของเราออกมาให้ความเห็นเลยนะคะว่า แรงกดดันจากสหรัฐไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา เหมือนกับจะบอกเป็นนัยยะว่า ขอบนุนที่ช่วย แต่สุดท้ายนี่คือเรื่องของเราสองประเทศที่ต้องจัดการกันเอง
ถูกต้องครับ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับท่าทีล่าสุด ที่ไทยตัดสินใจระงับข้อตกลง และเตรียมยกระดับเรื่องทุ่นระเบิดสู่เวทีโลกด้วยตัวเอง
พอเราไล่เรียงเรื่องราวมาทั้งหมด มันชัดเจนเลยนะคะว่า นี่ไม่ใช่แค่เรื่องปืนแตกที่ชายแดน แต่มันคือกลุ่มบอกที่พันกันยุ่งเหยิง ทั้งเรื่องเศรษฐกิจปากท้องของคนนับล้าน การเมืองภายในที่โยงใยกับธุรกิจสีเทา ไปจนถึงเกมของมหาอำนาจที่พยายามจะเข้ามามีบทบาท
ใช่ครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนขบคิดไว้นะครับ ตลอดการสนทนาของเรา เราได้เห็นเครื่องมือในการแก้ปัญหาความขัดแย้งมากมายถูกนำมาใช้ ทั้งการเจรจาทวิภาคี การไกล่เกลี่ยโดยอาเซียน การแทรกแซงของมหาอำนาจ และล่าสุดคือการพยายามใช้เวทีกฎหมายระหว่างประเทศ แต่ข้อตกลงสันติภาพที่ดูดีที่สุด กลับต้องมาสะดุดลง เพราะความไม่ไว้วางใจจากเหตุการณ์เล็กๆ บนพื้นที่จริง อย่างทุ่นระเบิดลูกเดียว คำถามก็คือ ท่ามกลางทางเลือกที่ซับซ้อนและบางครั้งก็ขัดแย้งกันเองเหล่านี้ แนวทางใดที่จะสามารถป้องกันไม่ให้เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้งได้อย่างแท้จริง และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อสร้างสันติภาพ กลับกลายเป็นส่วนหนึ่งของเกมการเมืองและความขัดแย้งเสียเอง นี่คือคำถามใหญ่ที่ยังไม่มีใครตอบได้ และเป็นบททดสอบสำคัญของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องนับจากนี้ไปครับ